Mission to The Moon Podcast brought to you by
ศรีจันทร์ Skin Essential Compact Powder แป้งแนบเนื้อบางเบา เป็นธรรมชาติ เนียนกริบ แนบสนิทผิว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมอ่านจบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า อืม ให้แง่คิดเยอะดีนะครับ ชื่อว่า The Why Cafe ก็กำลังดังเลยแหละ ผมเห็นในหลาย ๆ เว็บไซต์ก็ติดชาร์ตอยู่นะฮะ bestseller นะครับ เอ่อหนังสือเล่มบางๆนะครับเป็น Pocket Book ที่มีความหนาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหน้า แต่ว่าตัวอักษรใหญ่นะครับ แล้วก็เว้นวรรคค่อนข้างนั่นก็ก็อ่านอ่านสบายแป๊บเดียวฮะอ่าน อ่านก่อนนอนนะมีเวลานิดนึงจบนะฮะ แต่ไม่อยากให้อ่านเร็วมากจนเกินไปนัก เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย ได้รับการบางคนนะบอกว่ายกย่องถึงขนาดว่าเป็น Alchemist ของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะฮะถ้าท่านเคยอ่าน Alchemist ก็จะรู้ว่าหนังสือเล่มนั้นเป็นหนังสือที่แบบ มีความซับซ้อนมากๆแล้วก็มีมีอะไรให้ขบคิดเยอะมากนะครับเล่มนี้ส่วนตัวถามว่าชอบไหมชอบนะแต่ว่า ถามว่า ถึงระดับ Alchemist หรือเปล่าเนาะก็ จริงๆ Alchemist อ่านนานแล้วนะฮะแต่ว่าคิดคิดคิดว่ายังไม่ขนาดนั้นยังไม่ขนาดนั้นเนี่ยผมคิดว่าคนอ่านทีเดียวจบน่าจะน่าจะได้อรรถรสมากกว่านะครับใครยังไม่ได้อ่านแล้วอยากอ่านเนี่ยอย่าเพิ่งฟังนะเพราะว่าวันนี้ผมจะเล่าบาง part ที่ก็น่าจะเป็น part ที่ค่อนข้างที่จะ สำคัญทีเดียวอย่างน้อยสุดผมชอบนะครับก็สอง part นะฮะ ผมจะอนุญาตอ่านหนังสือไปด้วยแล้วก็จะใส่ไอเดียไปด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมเอา part ตอนหลังมาเล่าก่อนนะเราค่อยเล่าตอนที่อยู่ข้างหน้านะฮะเพราะรู้สึกว่าเออเล่าแบบนี้ผมชอบ sequence นี้นะครับ อ่ะก็ ในในเนี้ยเขาก็พูดถึงคนคนหนึ่งที่มานั่งคุยกับเรียกว่าเป็นพระเอกของเรื่องก็ได้อ่ะเป็นพระเอกของเรื่องมานั่งคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับแล้วเขาก็เธอก็เล่าเรื่องให้ฟังนะฮะ คือ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยจบโรงเรียนการตลาดดีๆนะฮะเป็นแบบ top U นะฮะแล้วก็เป็นผู้บริหารอยู่ในวงการโฆษณาหลายปีเขาก็มานั่งคุยกับนี่แหละพระเอกนะฮะคุยกันอย่างนี้ครับบอกว่าคุณคุณเคยอ่านหนังสือท่องเว็บไซต์หรือฟังวิทยุหรือเปล่าดูทีวีหรือเปล่านะครับ พระเอกก็ตอบว่าเอาเคยสิแน่นอนอยู่แล้วนะครับทำไมเหรออะไรเงี้ยนะฮะเธอก็บอกว่า คำตอบหนึ่งสำหรับคำถามของคุณที่ว่าทำไมเราต้องใช้เวลามากมายไปกับการเตรียมตัวทำสิ่งที่เราต้องการแทนที่จะลงมือทำเลย อยู่ในข้อความต่างๆที่ถูกนำมาวางไว้ตรงหน้าเราทุกวัน พวกนักโฆษณารู้กันมานานแล้วว่าถ้าเล็งเป้าหมายไปที่ความกลัวและความปรารถนาที่จะได้รับความพึงพอใจของผู้คนได้อย่างแม่นยำก็จะสามารถกระตุ้นให้พวกเขาทำสิ่งต่างๆได้ ถ้าเล่นกับความกลัวหรือความปรารถนาได้ตรงจุด จะสามารถชักจูงให้เขาซื้อสินค้าและบริการนั้นๆได้ พระเอกก็ถามว่าช่วยยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับเธอก็ตอบว่าคุณเคยเห็นหรือได้ยินโฆษณาที่เนื้อหามุ่งไปที่การทำให้คุณมีความสุขหรือปลอดภัยหรือเปล่า โฆษณาที่มีข้อความว่าหากคุณใช้สินค้าชิ้นนี้ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะครับ มันเป็นของที่แฝงมานะ ส่วนใหญ่แล้วบริษัทสินค้าจะไม่พูดออกมาตรงๆแต่เมื่อคุณรู้ว่าจะต้องมองหาอะไร หรือเมื่อคุณเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์งานโฆษณาหลายชิ้นเข้า คุณจะมองเห็นมัน เป้าหมายของข้อความเหล่านี้ คือทำให้คุณเชื่อว่าคุณจะได้รับความพึงพอใจในชีวิตผ่านสินค้าหรือบริการนั้น ตัวอย่างเช่นการขับรถยนต์คันนี้ในโฆษณาเนี่ยนะครับจะทำให้ชีวิตคุณมีความหมายการกินไอศครีมจะแปรเปลี่ยนเป็นความสุข การเป็นเจ้าของเพชรเม็ดนี้ จะนำไปสู่ความพึงพอใจหรือผมเพิ่มให้อีกนิดนึงว่าการเป็นเจ้าของเพชรเม็ดนี้หมายถึงความรักนิรันดร์อะไรประมาณนี้นะครับ เออและฉันขอบอกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งนะครับข้อความที่ถูกถ่ายทอดออกมาถ้ายิ่ง แอบแฝงจะยิ่งส่งผลกระทบสินค้าเหล่านั้นจะไม่เพียงทำให้คุณได้รับความพึงพอใจในชีวิตหากว่าคุณใช้มัน แต่มันยังกันไม่ให้คุณได้รับความพึง พอใจหากว่าคุณไม่ใช้มันด้วยนะฮะ แต่มันยังกันไม่ให้คุณได้รับความพึงพอใจหากว่าไม่ใช้มันด้วยนะครับ พระเอกก็งงบอกว่าเอ๊ะคุณจะบอกว่าเราไม่ควรซื้ออะไรเลยเหรอนะมันฟังดูสุดสุดโต่งไปหน่อยหรือเปล่านะแล้วมันก็ทำไม่ได้ด้วยนะครับ เธอก็ตอบกลับว่าเปล่าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ แต่ละคนควรทำในสิ่งที่เขาต้องการ ไม่ใช่ว่าบอกว่าไม่ซื้อรถหรืออย่าไปเที่ยวห้างหรืออย่ากินไอศครีม คุณถามว่าทำไมเราต้องใช้เวลาตั้งมากมายไปกับการเตรียมตัว ทำในสิ่งที่เราต้องการแทนที่จะลงมือทำเลย คำตอบก็คือหากเราไม่ระมัดระวัง เราจะหลงเชื่อข้อความทางการตลาดมากมายที่พบเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน สุดท้ายแล้ว เราจะเชื่อว่าคำตอบของความสุขและความพึงพอใจในชีวิตอยู่ในสินค้าหรือบริการเหล่านั้น ในที่สุดความเชื่อนั้นก็จะส่งผลให้เราพาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ทางการเงินที่ทำให้เรารู้สึกว่า จะต้องทำสิ่งที่ไม่ได้อยากทำต่อไปเรื่อยๆเธอเล่าต่อว่า ขอยกตัวอย่างให้ฟังก็แล้วกันจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ เธอบอกว่า ต้องบอกก่อนนะว่าตัวอย่างนี้ใช้ไม่ได้กับทุกคนแต่ว่ามันน่าจะพออธิบาย เรื่องราวที่เรากำลังคุยกันได้อยู่ ตั้งแต่เด็กแล้วที่เรารับรู้โฆษณาซึ่งถ่ายทอดข้อความว่าความพึงพอใจในชีวิตมาจากสิ่งของต่างๆแล้วเราทำยังไงเราก็ซื้อของบางอย่างเพื่อดูว่าโฆษณาพูดถูกหรือไม่ยังไงล่ะ ปัญหาก็คือการซื้อของเหล่านั้นจำเป็นต้องใช้เงิน เพื่อแก้ปัญหาข้อนั้นเราจึงต้องหางานทำ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ใช่งานในอุดมคติ และเวลาที่เราใช้แบบการทำงานก็ไม่ใช่แบบที่เราอยากจะใช้ในชีวิตเสียทีเดียว แต่เราก็ยังต้องทำงานนั้นเพื่อจะได้มีเงินมาจ่ายค่าของที่ซื้อไป เราบอกกับตัวเองว่ามันจะเป็นอย่างนี้แค่ชั่วคราว ทนไปอีกไม่นานเราก็จะไปทำอย่างอื่นที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราอยากทำจริงๆปัญหาคือเพราะงานนั้นไม่ช่วยให้เราพึงพอใจในชีวิต และเพราะเราใช้เวลามากมายกับการทำงานนั้น เราจึงยิ่งรู้สึกไม่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆมีคนมากมายรอบตัวเราที่พูดว่า เขาแทบรอให้ถึงวันนั้นในอนาคตที่เขาจะได้เกษียณไม่ไหวแล้ว เขาจะได้ทำสิ่งต่างๆที่อยากทำเสียที ในไม่ช้าเราเองก็จะเริ่มนึกภาพในช่วงเวลาในอนาคตที่ เกือบจะกลายเป็นเรื่องลึกลับเช่นกัน รวมถึงวันที่เราจะไม่ต้องทำงานและสามารถใช้เวลาไปกับการทำในสิ่งที่เราอยากทำแทน ในระหว่างนั้นเพื่อเป็นการชดเชยที่ไม่ได้ใช้เวลาแต่ละวันทำสิ่งที่ตัวเองต้องการ เราจึงซื้อของเพิ่มอีก พร้อมกับหวังว่าโฆษณานั้นจะเป็นจริงบ้างสักนิดก็ยังดี และของเหล่านั้นจะนำความพึงพอใจซึ่งเราไม่ได้รับจากชีวิตการทำงานในแต่ละวันมาให้ น่าเสียดายที่ยิ่งซื้อของมากเท่าไหร่ บิลค่าใช้จ่ายก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น ดังนั้นเราจึงต้องทำงานมากขึ้น เพื่อจะได้มีเงินมาจ่ายค่าของทุกอย่าง เพราะเวลาที่เราหมดไปกับการทำงานไม่ใช่รูปแบบของการใช้เวลาในชีวิตที่เราต้องการอย่างแท้จริง ฉะนั้นยิ่งทำงานเราก็ยิ่งรู้สึกไม่พอใจกับชีวิต เพราะตอนนี้เรามีเวลาทำในสิ่งที่เรา ต้องการทำน้อยลงกว่าเดิมไปอีก เสร็จแล้วเราก็ซื้อของมาอีก นะ ก็เป็นวงจรอยู่แบบนี้นะครับเธอตอบสุดท้ายว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้คนที่ก็จะใช้เวลาเนิ่นนานแบบการทำในสิ่งที่ไม่ได้ช่วยบรรลุเป้าหมายชีวิตของเขา ในระหว่างนั้น ก็จะคอยชะเง้อมองอนาคตดูว่าเมื่อไหร่จะเลิกทำงานได้ และได้ทำในสิ่งที่ต้องการสักที นะครับ อ่ะนะฮะ อันนี้เป็นสั้นๆนะครับ สั้นๆที่ที่เป็น part แรกนะที่ผมอยากเล่าให้ฟัง ไม่ไม่มีคำสรุปอะไรนะฮะลองลองต้องไปคิดต่อเอง อีกเรื่องนึงก็เป็นนี่แหละครับผู้หญิงอีกคนหนึ่งคุยกับ ไม่ใช่คนเมื่อกี้ละเป็นอีกคนหนึ่งนะครับคุยกับพระเอกของเราเหมือนกันนะครับเธอบอกว่า เธอได้เรียนรู้ บทเรียนสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับชีวิต เกี่ยวกับการเลือกทำในสิ่งที่ทำแต่ละวันจากเต่าตะหนุตัวโต นะฮะเธอเล่าว่าวันนั้นน่ะเธอไป ดำน้ำ แบบ snorkel อยู่ที่ชายฝั่งของเกาะฮาวาย มันเป็นวันที่น่าตื่นเต้นประทับใจ เธอได้เห็นปลาไหลลายจุดสีม่วงกับปลาหมึกยักษ์ ทั้งสองเป็นสัตว์ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในชีวิต นอกจากนั้นก็ยังมีปลาอีกนับพันตัวมีสีสันมากมายเกินกว่าที่จะจินตนาการได้ ตั้งแต่สีน้ำเงินสะท้อนแสงไปจนถึงสีแดงเข้มที่สุด เธออยู่ห่างจากชายหาดประมาณสักหนึ่งร้อยฟุตได้ กำลังดำดิ่งลงไปท่ามกลางโขดหินขนาดใหญ่ ทันใดนั้นเธอก็หันไปทางขวา ก็เห็นเต่าตะหนุตัวเบ้อเริ่ม เริ่มว่ายน้ำอยู่ข้างๆนั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอได้เห็นเต่าตะหนุตัวเป็นๆเธอดีใจมากๆรีบแบกว่ายขึ้นมาที่ผิวน้ำเป่าลมไล่น้ำออกจากสน็อกเกิลแล้วลอยตัวอยู่บนผิวน้ำเพื่อที่จะได้มองดูเต่าตัวนั้น ตอนก้มลงไปมองเต่าอยู่ใต้ตัวพอดีเลย และกำลังจะว่ายออกจากฝั่ง เธอตัดสินใจว่าจะว่ายน้ำตามดูมันสักพัก เธอแปลกใจมากเพราะถึงแม้ดูเหมือนมันจะเคลื่อนที่ค่อนข้างเชื่องช้า ตีขาหน้าเป็นครั้งเป็นคราว แล้วก็หยุดลอยนิ่งๆอยู่ในน้ำ แต่เธอกลับว่ายน้ำตามเต่าตะหนุตัวนั้นไม่ทัน เธอสวมตีนกบ ซึ่งจริงๆ มันต้องทำให้เธอมีพลังในการขับเคลื่อนในน้ำเยอะแยะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ชูชีพหรืออุปกรณ์อะไรที่ถ่วงให้ว่ายน้ำช้าด้วย ถ้าเต่าตะหนุก็ยังว่ายห่างจากเธอไปทุกที ทั้งที่เธอพยายามว่ายตามมันให้ทัน ผ่านไปประมาณสิบนาทีเต่าตะหนุก็หายไปจากสายตา เธอทั้งเหนื่อยทั้งผิดหวัง ซ้ำยังอายนิดหน่อยว่าว่ายน้ำตามเต่าไม่ทัน เธอหมุนตัวกลับแล้วเริ่มดำน้ำเข้าหาฝั่ง วันต่อมาเธอไปที่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่ง พร้อมความหวังว่าจะได้เห็นเต่าตะหนุอีก แน่นอนว่าหลังจากเดินลงน้ำไปได้ประมาณสามสิบนาที ขณะที่กำลังมองฝูงปลาตัวเล็กจิ๋วว่ายน้ำผ่านหน้าไป ก็เห็นเต่าตะหนุอีกตัวอยู่ตรงนั้น เธอมองดูมันเวียนว่ายอยู่แถวปะการังสักพัก จากนั้นเธอพยายามว่ายตามมัน มันก็ว่ายออกจากฝั่งเหมือนมันก่อน แล้วก็ต้องแปลกใจว่าเธอว่ายตามมันไม่ทัน เมื่อเธอคิดได้ว่าเต่าตะหนุกำลังว่ายห่างจากเธอไปทุกที เธอจึงหยุดตีขา ทำได้แค่ลอยมองดูมัน ชั่วขณะนั้นเอง เต่าตะหนุได้สอนบทเรียนชีวิตที่สำคัญที่สุดให้กับเธอ ขณะที่เธอลอยอยู่บนผิวน้ำนั่นเอง เธอตระหนักว่าเต่าตะหนุเคลื่อนที่ไปตามการเคลื่อนที่ของสายน้ำ เวลาคลื่นซัดเข้าหาฝั่ง ถึงแม้จะเป็นเต่าตะหนุ แต่มันก็ปล่อยให้ตัวลอยและตีขาพอประคองตัวให้อยู่ในตำแหน่งเดิมเท่านั้น เมื่อกระแสน้ำพัดกลับลงทะเลมันจะตีขาเร็วขึ้น เพื่อจะได้ใช้การเคลื่อนที่ของน้ำให้เป็นประโยชน์ เต่าตะหนุไม่เคยต้านกระแสคลื่น แต่มันจะใช้ประโยชน์จากคลื่นแทน เหตุผลที่เธอว่ายน้ำตามไม่ทันเพราะเธอตีขาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่ากระแสน้ำจะพัดไปทางไหน แรกๆมันก็โอเคอยู่หรอก เธอยังพอจะเกาะตามเต่าไปได้เรื่อยๆ บางครั้งอาจจะต้องผ่อนแรงเตะน้ำด้วยซ้ำ แต่ยิ่งว่ายต้านกระแสคลื่นที่พัดเข้าฝั่งมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งเหนื่อยมากเท่านั้น หมายความว่าพอถึงเวลาที่คลื่นพัดออกจากฝั่ง เธอไม่มีแรงพอที่จะใช้ประโยชน์จากมัน เมื่อคลื่นพัดเข้าหาฝั่งและพัดออกจากฝั่งลูกแล้วลูกเล่า เธอเริ่มเหนื่อยล้าและมีประสิทธิภาพน้อยลง ในขณะที่เต่าตะหนุเคลื่อนไหว ไหลล่องไปตามกระแสน้ำเป็นอย่างดี มันถึงว่ายน้ำเร็วกว่าเธอนั่นเอง เธอบอกว่าลองนึกถึงเรื่องเต่าตัวนี้ แล้วเปรียบเทียบกับเวลา เวลาของชีวิตของเรานะครับ ในแต่ละวันมีคนมากมายพยายามชักจูงให้คุณใช้เวลาและพลังงานไปกับพวกเขา ลองคิดถึงอีเมลที่คุณได้สิ ลองคิดถึง โทรทัศน์ที่พยายามเรียกร้องความสนใจจากคุณ ลองคิดถึงมือถือ ลองคิดถึง notification สถานที่กินดื่มจุดหมายปลายทางในการท่องเที่ยว ไม่ช้าคุณอาจจะพบว่าตัวเองกำลังทำสิ่งที่คนอื่นเขาทำกัน หรือสิ่งที่พวกเขาอยากให้คุณทำ โดยที่คุณคิดว่าคุณเป็นคนอยากทำ เธอเล่าว่าหลังจากกลับจากชายหาดในวันนั้นเนี่ย เธอนั่งลงเพื่อทบทวนเรื่องราวต่างๆ เธอจดบันทึกลงในสมุด เธอได้ข้อสรุปในชีวิตที่สำคัญมากๆ เธอเขียนไว้ว่า คลื่นที่พัดเข้าหาฝั่งเกิดจากผู้คนกิจกรรมและสิ่งต่างๆ ที่พยายามดึงความสนใจพลังงานและเวลาของฉันไป และไม่ได้เกี่ยวข้องกับเป้าหมายชีวิตของฉัน ส่วนคลื่นที่พัดออกจากฝั่งคือผู้คนกิจกรรมและสิ่งต่างๆ ที่ช่วยฉันบรรลุเป้าหมายชีวิตของตัวเองได้ ดังนั้น ยิ่งฉันเสียเวลาและพลังงานไปกับคลื่นที่พัดเข้าหาฝั่งเท่าไหร่ ฉันก็จะเหลือเวลาและพลังงานสำหรับคลื่นที่พัดออกจากฝั่ง น้อยลงเท่านั้น ผมเอาสองอันนี้มานะจากหนังสือเล่มนี้แล้วก็ ทิ้งไว้ ให้ทุกท่านลองคิดดูคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่า ฟังเสร็จแล้วเนี่ยเปลี่ยนอะไรบ้างไหมหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยแต่บางทีมันไม่มีทางเลือกมันต้องทำมันมีเหตุผลมากมายแน่นอนครับเหตุผลของทุกคนไม่เหมือนกัน แต่ว่าพอฟังสองอันนี้แล้วท่านได้มุมอะไรไหมอาจจะเป็นมุมที่ไม่ชอบก็ได้นะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นจริงได้หรืออะไรก็แล้วแต่ ลอง คอมเมนต์แล้วคุยกันดูนะครับหนังสือเล่มนี้ ค่อนข้างแนะนำ นะฮะ ผมชอบผมว่ามันทำให้เรา ได้หยุด หยุดหยุดเพื่อคิดอะไรบางอย่างในโลกในโลกที่มัน หมุนเร็วเสียเหลือเกินนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by
ศรีจันทร์ Skin Essential Series